เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงเล่าเรียงนะครับอีกสักครู่หนึ่งครับจะไปพูดคุยกันเรื่องของ คณะกรรมการการอาชีวศึกษานะครับเขาได้เห็นชอบหลักการที่จะให้มีหลักสูตรการเรียนรวมกันระหว่างปวชกับปวส เป็นหลักสูตร4ปีนะครับเพื่อผลิตกำลังคนมาฟื้นฟูระบบเศรษฐกิจในบ้านเรานะครับเดี๋ยวพูดคุยกันกับคุณนิตินาชิต ผู้อำนวยการสำนักงานมาตรฐานการอาชีวศึกษาและวิชาชีพสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาในช่วงเล่าเรียงนะครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบกระปุกออมสินจากธนาคารออมสินนะครับเป็นกระปุกออมสินรุ่นตู้ ATM จำนวน2รางวัลด้วยกันให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามนะครับแล้วก็ส่งคำตอบของท่าน มาในรูปแบบของ SMS ที่หมายเลข 4221075 4221075 หรือว่าทาง Facebook Live นะครับเข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังก็ได้เดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์นะครับเพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้2ท่าน2รางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเพียงเดือนละ1ท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับนอกจากนี้ครับเรายังมีกิจกรรมให้ท่านผู้ฟังสามารถที่จะร่วมสนุกในเพจเล่าสู่กันฟังนะครับเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ได้ในทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อน ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับขอนำเสนอสินเชื่อ ส่วนบุคคลธนาคารออมสินนะครับซึ่งจะให้วงเงินสินเชื่อไม่เกิน10เท่าของรายได้หรือไม่เกินรายละ 500,000 บาทนะครับระยะเวลาการชำระคืนนาน7ปีด้วยการสามารถสมัครได้แล้วนะครับโดยสมัครผ่านแอปพลิเคชันของธนาคารออมสินคือแอปพลิเคชัน MyMo นะครับสะกด MYMO ครับ ทวนอีกครั้งนะครับธนาคารออมสิน ขอนำเสนอสินเชื่อส่วนบุคคล ธนาคารออมสินให้กับผู้ที่สนใจนะครับสามารถที่จะขอสินเชื่อได้โดยมีวงเงินไม่เกิน10เท่าของรายได้นะครับไม่หรือไม่เกินรายละ 500,000 บาทโดยจะมีระยะเวลาการชำระคืนนาน7ปีด้วยกันนะครับผู้ที่สนใจก็สามารถสมัครผ่านแอปพลิเคชันของธนาคารออมสินได้แล้วนะครับแอปพลิเคชันที่ว่านี่คือแอปพลิเคชัน MyMo นะครับสะกด MYMO ครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามนะครับถามท่านผู้ฟังว่า สินเชื่อส่วนบุคคลธนาคารออมสินซึ่งธนาคารออมสินได้ นำเสนอนี้นะครับจะเป็นสินเชื่อที่มีวงเงิน ไม่เกิน10เท่าของรายได้หรือว่ารายละไม่เกิน 500,000 บาทแล้วก็มีระยะเวลาการชำระคืนนาน7ปีด้วยกันนะครับคำถามคือ ผู้ที่สนใจเนี่ยสามารถสมัครสินเชื่อดังกล่าวได้แล้วนะครับโดยผ่านแอปพลิเคชันของธนาคารออมสินคำถามคือแอปพลิเคชันนี้ใช้ชื่อแอปพลิเคชันว่าอะไรส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับ มาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันครับ ธนาคารออมสินนะครับ ได้ออกมาตรการผ่อนบ้านดีมีเฮนะครับเพื่อเป็นการให้ความช่วยเหลือกับลูกค้าสินเชื่อ เคหะของธนาคารที่ ไม่มีปัญหาเรื่องประวัติการชำระเงินนะครับโดยสินเชื่อดังกล่าวนั้นจะมีการปรับลดเงินงวดต่อเดือนให้น้อยลงจากเดิมถ้าเงินต้น1ล้านบาทจะต้องชำระเดือนละ 6,000 ถึง 7,000 บาทนะครับก็จะเหลือเพียงเดือนละ 5,000 บาทเท่านั้นนะครับโดยจะมีระยะเวลาในการดำเนินโครงการดังกล่าวนานประมาณ1ปีหรือว่า12เดือนโดยผู้ที่สนใจจะต้องมีคุณสมบัติก็คือเป็นผู้ที่ไม่มีหนี้ค้างชำระไม่เคยทำการปรับปรุงโครงสร้างหนี้และก็ไม่อยู่ในระหว่างการเข้าร่วมมาตรการช่วยเหลือของธนาคาร ซึ่งเป็นมาตรการอื่นๆนะครับรวมทั้งต้องไม่เป็นผู้ที่ขอสินเชื่อเคหะเพื่อซื้อที่ดินและก็เตรียมที่จะปลูกสร้างอาคารนะครับผู้ที่สนใจต้องมีคุณสมบัติดังกล่าวเนี่ยสามารถที่จะตรวจสอบสิทธิ์ของท่าน ด้วยการแล้วก็การลงทะเบียนโดยเข้าไปตรวจสอบได้ผ่านเว็บไซต์ของธนาคารออมสินนะครับ www.gsb.orth และเมื่อได้รับสิทธิ์นั้นแล้วเนี่ยก็ให้ติดต่อกับทางธนาคารออมสินสาขาที่เป็นเจ้าของบัญชีนะครับเพื่อที่จะจัดทำนิติกรรมสัญญาให้แล้วเสร็จภายในวันที่30กันยายน 2565 นะครับซึ่ง หลังจากครบกำหนดมาตรการปรับเงินงวดดังกล่าวแล้วเนี่ยก็จะต้องกลับมาชำระเงินงวดตามสัญญาเดิมภายใต้หลักเกณฑ์ที่ธนาคารได้กำหนดเอาไว้นะครับ กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับได้ให้คำแนะนำวิธีการในการจัดการกับขยะอันตรายใกล้ตัวเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายกับคนและก็สิ่งแวดล้อม ซึ่งขยะอันตรายก็คือผลิตภัณฑ์ หรือภาชนะบรรจุที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับมีองค์ประกอบหรือว่ามีการปนเปื้อนสารเคมีหรือว่าสารอันตรายนะครับไม่ว่าจะเป็นสารไวไฟสารกัดกร่อนหรือว่าสารที่ก่อให้เกิดปฏิกิริยาได้ง่ายนะครับ หรือไม่ก็อาจจะเป็นสารโลหะหนักแล้วก็สารอื่นๆหรือว่าที่เป็นพิษนะครับอย่างเช่นน้ำยา ขัดห้องน้ำและสุขภัณฑ์ น้ำยาขัดเครื่องเงินหรือว่าเครื่องทองแดงหรือไม่ก็เป็นหลอดไฟประเภทหลอดฟลูออเรสเซนต์นะครับแบตเตอรี่ถ่านไฟฉายน้ำยาขัดกระจก ยาฆ่าแมลงเป็นต้นนะครับซึ่งการจัดการกับขยะอันตรายสามารถทำได้โดยลดปริมาณการใช้ผลิตภัณฑ์ดังกล่าว หรือว่าผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของสารเคมีนะครับเพื่อเป็นการลดของเสียอันตรายแล้วก็มีการคัดแยกของเสียหรือว่าขยะอันตรายออกจากขยะทั่วไปนะครับถ้าจำเป็น ถ้าเป็นของเหลว ไม่ควรที่จะเทรวมกันนะครับเพราะว่าอาจจะทำปฏิกิริยาซึ่งกันและกันได้ ในส่วนของการคัดแยกเพื่อนำกลับไปใช้ใหม่ให้แยกขยะอันตรายบางประเภทที่สามารถรีไซเคิลออกมาใช้นะครับในกระบวนการผลิตได้รวบรวมใส่ถุงสำหรับขยะอันตรายแล้วก็มัดให้แน่นหนาแล้วก็นำไปทิ้งในถังขยะอันตรายเพื่อรวบรวมไปกำจัดทิ้งที่ศูนย์กำจัดขยะต่อไปนะครับ ธนาคารออมสินครับขานรับนโยบายของรัฐบาลนะครับในการขับเคลื่อนสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำหรือว่า soft loan เพื่อการ reopen ธุรกิจโรงแรม และก็ supply chain ในวงเงินสินเชื่อไม่เกิน 5 ล้านบาทต่อรายนะครับโดยสามารถให้บสยเนี่ยค้ำประกันได้เต็มวงเงินแต่ถ้าขอสินเชื่อไม่ถึง3ล้านบาทก็ต้องเป็นไปตามเงื่อนไขของทางธนาคารนะครับ มีระยะเวลาการชำระคืนนาน7ปีด้วยกันส่วนอัตราดอกเบี้ยจะเป็นแบบอัตราดอกเบี้ยคงที่ในช่วง2ปีแรกอยู่ที่ร้อยละ 1.99 นะครับส่วนการชำระคืนเงินต้นนั้นก็จะปลอดชำระเงินต้นกรณีที่ชำระคืนเงินสินเชื่อตั้งแต่2ปีขึ้นไป หลังจากนั้นครับในปีที่3ถึงปีที่7นะครับ ถ้า ดอกเบี้ยจะอยู่ที่ร้อยละ MLR ลบ 1.00 ต่อปีถ้าเป็นแบบนี้จะต้องใช้หลักทรัพย์ในการค้ำประกันเต็มวงเงินนะครับแต่ถ้าเป็นดอกเบี้ย ร้อยละ MLR ลบ 0.5 ต่อปีจะใช้บสย.ค้ำประกันและต้องมีหลักทรัพย์ ในการค้ำประกันไม่ต่ำกว่าร้อยละ 30นะครับและนอกจากนี้ถ้าเป็นกรณีที่ดอกเบี้ยเป็น MLR ต่อปีเนี่ยสามารถใช้บสย.ค้ำประกันได้เต็มวงเงินนะครับผู้ที่สนใจก็สามารถที่จะ ยื่นขอสินเชื่อดังกล่าวได้แล้วนะครับผ่านทางเว็บไซต์ของธนาคารออมสิน www.gsb.or.th หรือจะติดต่อโดยตรงที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศก็ได้นะครับ หมดเขตวันที่30กันยายนนี้ครับหรือเมื่อครบกำหนด หรือเงินในโครงการหมดลงนะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ GSB Contact Center หมายเลขโทรศัพท์ 1115 แล้วก็ที่ Facebook Fanpage ก็เข้าไปที่ GSB Society สะกดเป็นภาษาอังกฤษนะครับเอาละครับช่วงนี้ครับช่วงเล่าเรียงเดี๋ยวเราไปพูดคุยกัน เกี่ยวกับเรื่องราวของคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะครับได้ความเห็นชอบกับหลักการที่จะเปิดหลักสูตรการเรียนรวมปวชกับปวสเข้าด้วยกันโดยมีระยะเวลาในการเรียนนาน4ปีด้วยกันเพื่อผลิตกำลังคนในการฟื้นฟูเศรษฐกิจนะครับพูดคุยกับอาจารย์นิตินาชิตผู้อำนวยการสำนักมาตรฐานการอาชีวศึกษาและวิชาชีพสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับ ที่มาที่ไปโครงการนี้เป็นยังไงบ้างอาจารย์ฮะ
ครับที่มาที่ไปนะครับต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า ในการที่เรา สร้างแนวคิดในเรื่องของการเรียนปวชควบปวสนะครับและใช้เวลาเรียน4ปีเนี่ย จะเห็นได้ว่าในปัจจุบันเรื่องของระบบเศรษฐกิจสังคมมันมีความ การเขาเรียกว่ามีความก้าวหน้าเทคโนโลยีที่ค่อนข้างรวดเร็วนะครับ
ครับ
แล้วก็ในเรื่องของตลาดแรงงานเองก็มีการปรับเปลี่ยนให้สอดคล้องกับไอ้ความเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีด้วยนะครับซึ่งเมื่อตลาดแรงงานเปลี่ยนเนี่ยสมรรถนะในการทำงานก็มีการปรับเปลี่ยนรวมถึงมีการ เกิดอาชีพใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับ
ครับ
อันนี้คือสิ่งที่ ในภาพของภายนอกในส่วนของตัวผู้เรียนเองในปัจจุบันในเรื่องจากเทคโนโลยีที่มันเข้ามาเนี่ยมันก็มีการที่จะ เข้าถึงความรู้ทางวิชาชีพได้หลายช่องทางนะครับแล้วก็เด็กๆเองก็มีมุมมองที่เปลี่ยนแปลงไปทางด้านโลกของอาชีพนะครับ
ครับ อืม
ทำให้เขาเนี่ย จะต้องแสวงหาความรู้แล้วก็ ทำให้เขามีความรู้แล้วก็เข้าไปสู่ในเรื่องของการทำงานได้อย่างรวดเร็วขึ้นนะครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยก็เลยเกิดแนวคิดนะครับซึ่งอาจจะ เป็นในเรื่องของ การทำงานนะครับที่ ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปวสเนี่ยนะครับส่วนใหญ่จะอายุประมาณ19ปี
ฮะ
นะครับซึ่ง เด็กเรานะครับถ้าจบปวชในอายุ17ก็ยังไม่ถึงวัยของการทำงานตามกฎหมายแรงงานนะครับใช่ครับก็เลยคิดว่าเอามาเรียนควบกันเลยนะครับ
ยังเด็กอยู่เลยนะฮะ อ่า
จอควบสอแล้วเขาใช้เวลาเรียนแค่4ปีเนี่ยเขาอายุ18ปีเขาก็จบการศึกษาแล้วก็ทำงาน ในสถานประกอบการซึ่งก็ไม่ผิดกฎหมายแรงงานนะครับในทางเดียวกันในเรื่องของนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการศึกษาธิการนะครับท่านตรีนุชเทียนทองเนี่ยท่านก็ให้ความสำคัญในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการแล้วก็มุ่งเน้นการพัฒนาทักษะอาชีพให้กับผู้เรียนอาชีวศึกษา
ฮะ ครับ อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยในกระบวนการเหล่านี้นะครับเราก็ เลยมีแนวคิดนะครับที่นำมาพัฒนาเป็นรูปแบบนะครับนอกจากนี้นะครับอีกอันหนึ่งที่ยังไม่ได้พูดไปก็คือว่า มีอาชีวศึกษาของเราเนี่ยมีคณะกรรมการ ร่วมภาครัฐและเอกชนเพื่อผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษาครับ
กรอเลย อ๋อ
ใช่ครับเขามีกลุ่มดิจิทัลนะครับกลุ่มอุตสาหกรรมกลุ่มอาชีพเทคโนโลยีสารสนเทศและ
ฮะ
digital content เนี่ยเขาบอกว่า สาขานี้เปลี่ยนแปลงเร็วมากนะครับ
อืม
แล้วการที่จะรอให้เด็กจบปวส ในระยะใช้เวลาเรียน5ปีคงไม่พอและไม่ทันนะครับ
ไม่ทัน
เขาใช่เขาก็เลยบอกว่าโอเคเขาอยากพัฒนาเราก็เลยใช้โอกาสนี้นะครับมาร่วมมือกันในการที่จะพัฒนาแนวทางในการที่จะพัฒนาหลักสูตร
ครับ อืม
ปวชควบส4ปีนี้ครับ ซึ่งในเร็วนี้ก็คงจะมีการ มานั่งคุยกันในการที่จะทำงานในเรื่องของการพัฒนาหลักสูตรแล้วก็นำไปสู่การจัดการเรียนการ สอนในปีการศึกษา2566ต่อไปครับผม
ครับ ครับแต่ทีนี้ระหว่างที่เด็กเข้าไปเรียนแล้วเนี่ยเราจำเป็นต้องบังคับไหมครับว่าต้องเป็นปวชปวสเสมอไปหรือคือรวมกันเลย4 ปีเสมอไปหรือว่ายังมีปวชเหมือนเดิมอยู่หรือยังไงฮะ
คืออย่างนี้ครับหลักสูตรนี้ต้องนำเรียนว่าเป็นหลักสูตรที่ต้องพัฒนาร่วมกันใหม่นะครับต้องสร้างขึ้นมาใหม่เลยคือ
อ๋อ ใหม่เลยนะฮะอืมอืมอืม
ใช่ครับอย่างเช่นปกตินะครับปวชเนี่ยเขาจะเรียน
3 ปี
100 หน่วยกิตใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วปวสเนี่ยเรียน80หน่วยกิต
จะอ๋อครับ
นะครับใช้เวลา5ปีแต่ทีนี้เราจะหลักสูตรพัฒนาใหม่เนี่ยก็คือเป็น180หน่วยกิตเลยครับ
ครับ จาก5เหลือ4อะฮะ
ใช่ครับก็ค
อ๋อื
อจำนวนหน่วยกิตเนี่ยจะรวมไปเลยไม่มีแยกว่า
อ๋อไม่มีแยกอืม
ใช่ไม่ได้แยกว่าปวช100ปวส80แต่มันเป็นการพูดภาพรวมเลยว่า เรียนหลักสูตรชควบสเนี่ยคือเรียนทั้งหมด180หน่วยกิต
ครับ
ครับแต่ต้องเรียนอย่างนี้ครับคือเด็กต้องเรียนใช้เวลาเรียน4ปียาว
4 ปียาวอืม
นะครับ ถึงจะจบการศึกษานะครับแต่ว่าถ้าเขามีเหตุจำเป็นที่
อ่าฮะ
จะต้องออกกลางคันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
เขาก็สามารถที่จะขอวุฒิปวชได้
อ๋อตะ
นะครับแต่ต้องเป็นไปตามข้อกำหนดของเกณฑ์การได้วุฒิการศึกษาของปวชนะครับ
อันนี้หมายถึงว่าเป็น นับจำหน่วยกิตหรือว่านับตามปีที่ศึกษาฮะ
นับตามหน่วยกิตครับผม
ตามหน่วยกิตนะฮะอ๋อโอเค
นับตามโครงสร้างเลยใช่ครับผม
แต่อย่างน้อยก็ต้อง2 ปีใช่ไหมฮะปวช
ใช่ครับก็โครงสร้างมันก็คือ3ปี แล้วแต่ครับอยู่ว่าที่การจัดแผนการเรียนของสถานประกอบการ
3 บวก 1 อ๋อ
นะครับเพราะอย่างนี้ครับคือหลักสูตรนี้เนี่ยที่เราทำเป็นหลักการไว้เนี่ยนะครับต้องเรียนว่า เป็นการจัดการศึกษาในระบบทวิภาคี 100% ด้วยครับ
ครับ
เพราะว่าสถานประกอบการนะครับที่ล่าสุดท่านรัฐมนตรีว่าการได้ ร่วมประชุมกับอกรสเนี่ยนะครับเขาสะท้อนมาว่าเขาอยากมีความยืดหยุ่นในการที่จะพัฒนาหลักสูตรนะครับของเขาเองดังนั้นเนี่ย
ฮะ อ๋อ
อาชีวะเราก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยตรงนี้เหมาะเลยเพราะเราต้องมานั่งจับคู่กันในการที่จะพัฒนาหลักสูตรนะครับอย่างเช่นสมมติบริษัทGoogle
อืม
อยากจะพัฒนาหลักสูตร ด้าน IT ใช่ไหมครับกับอาชีวะนะครับอาจจะวิทยาลัยเทคนิคราชบุรี
ครับ ครับ สมมตินะฮะสมมติ
ก็จับคู่กันใช่จับคู่กันแล้วพัฒนาหลักสูตรเลย
ของเขาโดยเฉพาะเลย
ซึ่งหลักสูตรนี้ใช่ครับผมของเขาเลยแล้วทุกอย่างมันจะตรงกับความต้องการของภาคประกอบการอย่างแท้จริงเลยครับ
อ๋อ ครับ
ซึ่งในรายละเอียดนะครับก็คือว่า เราให้ความสำคัญคือ ให้เขามาร่วม รับเด็กตั้งแต่แรกเลยเมื่อหลักสูตรเสร็จนะครับมารับนั่งรับด้วยกันเลยว่าเขาอยากได้เด็กแบบไหนจำนวนรับเนี่ยให้เขาบอกด้วยว่า
อืม
จำนวนคนที่
จะเอาเท่าไหร่อ่ะ
อยากจะให้วิไลรับเนี่ยเท่าไหร่
อืม
เพราะเราไม่อยากโดนว่าเราหนึ่งก็คือไม่เด็กไม่มีสมรรถนะที่ตรงกับเขา
อ่าครับ
สองจบแล้วไม่มีงานทำอะไรพวกนี้ครับ
ครับครับ
ดังนั้นมันเหมือนกับเป็นหลักสูตรที่รับรองกันมีงานทำด้วยไกลๆนะครับ
อืมไกลๆแต่ไม่ได้แปลว่าเราไม่ได้รับประกัน100%นะฮะอยู่ที่ว่าทางผู้ประกอบการเขาด้วยแล้วก็ระหว่างทางด้วยใช่ไหมฮะมันจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าอืมครับ
ประมาณนี้ครับ ใช่ครับใช่ครับถูกต้องครับท่านครับ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคนที่จะเรียนหลักสูตรนี้ต้องอันดับแรกต้องมีความมั่นใจด้วยหรือเปล่าว่าจะไปให้ครบ4 ปีให้ได้เนี่ย
ใช่ครับเป้าหมายต้องชัดเจนครับเพราะว่าในกระบวนการแนะแนวเนี่ยเราจะต้องบอกว่าเมื่อเข้ามาเรียนในหลักสูตรชควบสเนี่ยเป้าหมายของเขาคือได้สมรรถนะอาชีพแน่นอนแหละสองคือได้งานทำในโลกของอาชีพในกลุ่มอาชีพที่ตรงกับ
ครับ ครับ
S curve ของประเทศไทยด้วยนะครับ
อ๋อฮะแต่ทีนี้เนื่องจากว่าเด็กที่จะมาก็ต้องจบม.3 มาใช่ไหมครับเพื่อมาเข้าปวช
ใช่ครับ
จุดเริ่มต้นตรงนี้เนี่ยเราจะมีวิธีการสกรีนยังไงเพื่อให้เด็กมันตรงไปตามกลุ่มเป้าหมายครับหรือว่าต้องร่วมมือกันระหว่างกรอกับเรา
ใช่ครับ ใช่ครับต้องร่วมมือกันครับคือเราใช้คำว่าร่วมมือกันอย่างเข้มข้นนะครับ
ร่วมมือกัน เข้มข้นใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ครับคือหรือภาษาอังกฤษเราใช้
จะได้ไม่ต้องเกิดเปลี่ยนระหว่างทาง ครับ
strategic partner เลยครับ
ครับโอ้โหอย่างนั้นเลยแหละ
ใช่ครับผม
<laughs> ครับ
เอาแบบเข้มข้นเลยเพราะว่าเขาจะได้มาขับเคลื่อนอาชีวะร่วมกับเราครับผม
เพราะไม่ ฮะเพราะฉะนั้นเด็กที่จะเข้าไปเรียนในหลักสูตรแบบนี้คุณก็ต้องมีทิศทางที่ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วแหละเอาง่ายๆว่าคุณจะโตแนวนี้นะ
ใช่ครับผม
เพราะไม่งั้นถ้าออกระหว่างทางนี่โอ้โหมันต้องมานั่งเริ่มใหม่เลยไหมฮะเนี่ย
ก็ไม่เริ่มก็อย่างที่บอกว่าถ้าเขาออกกลางคันเนี่ยเขาก็สามารถที่จะขอวุฒิปวชได้ถ้าเขาเรียน
ได้วุฒิมา
ครบตามหน่วยกิตอย่างเมื่อกี้ผมบอกว่าปวชเนี่ย100หน่วยกิตใช่ไหมครับตามโครงสร้างเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
เขาสามารถที่จะ transfer
transfer ได้อืม
จาก 100 เนี่ยแล้วขอวุฒิเป็นปวชแต่ถ้าไม่มีเหตุอันจำเป็นเนี่ยอย่างเช่นอยู่ดีๆอยากจะขอวุฒิปวช แล้วเรียนต่อปวส
อืม
ในหลักสูตรเดิมเนี่ยไม่ได้นะครับต้องจบปวส
ให้จบปวสก่อน
ถึงจะได้2ใบ
แล้วคุณจะไปต่อปริญญาตรีก็อีกเรื่องหนึ่ง
นะครับ ใช่ครับผม
อืมครับก็ไปเข้าหลักสูตรปกติของมหาลัยทั่วไปใช่ไหมฮะปริญญาตรี
ได้ครับได้เลยเพราะว่าวุฒิปวสก็สามารถที่จะเข้าได้แต่อย่างที่บอกว่าเป้าหมายของการเรียนหลักสูตรชควบสเนี่ยนะครับเป้าหมายจริงๆคือการมีงานทำดังนั้น
อ๋อ ครับ อืม
คนที่จะ เข้าไปสู่การเรียนมหาวิทยาลัยอีก2ปีต่อเนื่องเนี่ย
ครับ
จริงๆเข้าไปเรียนในระบบปกติในหลักสูตรปกติน่าจะมีความเข้มข้นในเชิงของสมรรถนะทางวิชาการมากกว่าครับผม
วิชาการอืม อ๋อแต่ถ้าเกิดว่ามาทางสายวิชาชีพเขาก็มีอย่างเช่นของอะไรนะฮะสถาบันเทคโนโลยีต่างๆก็มีเปิดอยู่แล้วปริญญาตรีเพียงแต่ว่าถ้ามีประสบการณ์ทำงานด้วยมันจะดีกว่าเหมาะกว่าเหมาะสมกว่าทางตรงนั้น
ใช่ครับใช่ครับ ถูกต้องครับเพราะว่าแต่ว่าในหลักสูตรนี้เนี่ยคือถ้าต่อสถาบันการอาชีวศึกษาของอาชีวะเองนะครับ
นะครับ ฮะฮะ
อันนี้ไม่มีปัญหาเลยเพราะว่าป.ตรีของอาชีวะเราก็เป็นหลักสูตรทวิภาคีอยู่แล้วครับ
อ๋อ อ๋อครับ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 
มันก็สอดรับกันครับผม
อ๋อครับเพราะฉะนั้นถ้าจะเริ่มจากเดือนนี้เป็นต้นไปเนี่ยอาจารย์ไทม์ไลน์มันจะเป็นยังไงต่อฮะอาจารย์
ก็ตอนนี้นะครับตอนนี้เราทำแนวทางในการพัฒนาหลักสูตรนะครับซึ่งอย่างที่นำเรียนว่าด้วยทางกลุ่มอาชีพเทคโนโลยีสารสนเทศและ digital content เนี่ยเขา ขอทำก่อนเราก็เลยจะจับมือกับทางอรกกลุ่มนี้ก่อนนะครับแล้วก็จะตามมากับสาขาอื่นๆ
ครับ ครับ
ซึ่งแนวทางการพัฒนาหลักสูตรอย่างที่บอกว่า จะต้องจับคู่กันครับจับคู่กันนะครับ
ครับ
ซึ่งอันนี้จะมีการสื่อสารไปยังกลุ่มอรกอกรสแล้วก็สื่อสารไปยังสายศึกษาของอาชีวะนะครับทั้งรัฐและเอกชนในการที่จะ
ครับ
ร่วม ลองดูซิว่าเขามีหน่วยงานไหนที่มีความเข้มแข็งในความร่วมมือทาง วิชาชีพ
อืม
ที่จะจัดการศึกษาในหลักสูตรนี้ครับก็จะนำมาเพื่อที่จะพัฒนาหลักสูตรนะครับ
อื ม ครับ
ซึ่งหลักสูตรต้องนำเรียนอย่างนี้ครับหลักสูตรเราเป็นแบบโมดูลด้วยนะครับ
ครับครับครับ
เป็นแบบโมดูลที่เป็นมุ่งเน้นเป็นเรื่องๆเลยซึ่งเด็กเนี่ยเขาจะเห็นภาพความชัดเจนในการทำงานในสถานประกอบการแล้วก็ใช้การเรียนการสอนแบบ
ครับ
block course ด้วยครับ
อ๋ออาจารย์ผมกำลังหลับตานึกถึงภาพของ ที่เราร่วมมือกับต้องเอ่ยชื่อเขาละคือสถาบันของอะไรของโตโยต้าใช่ไหมอาจารย์ที่เขาผลิตช่างยนต์โดยเฉพาะเลย
โรงเรียนเอกชนที่เป็นโรงเรียนวิทยาลัยเทคโนโลยีโตโยต้าใช่ไหมครับ
ใช่ไหมฮะ ใช่ไหมฮะอันนั้นคือเราจะเป็นโมดูลลักษณะคล้ายๆแบบนั้นเลยไหมฮะอาจารย์ขออนุญาตเป็นตัวอย่างนิดหนึ่งอ๋อ
ใช่ครับ ใช่ครับคืออย่างเช่น ถ้าเป็นหลักสูตร ช่างยนต์สมมตินะครับหลักสูตรช่างยนต์
อ่าครับครับครับ
มันก็จะมีโมดูลเรื่องของการซ่อมรถจักรยานยนต์โมดูลเกี่ยวกับเครื่องยนต์เล็กการ
ครับ
รถยนต์แก๊สโซลีนอย่างเงี้ยครับ
ครับเฉพาะเลย
อย่างเงี้ยใช่ครับมันก็จะเป็นเรื่องๆไป
อืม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 
ซึ่งเด็กจะถามว่า คือเขาสมมติว่าเขาอาจจะมีเหตุในการที่ไม่สามารถเรียนต่อได้เนี่ย
ครับ
เขาอาจจะไม่ได้วุฒิการศึกษาในกรณีที่เรียนยังไม่ครบตาม
หลักสูตร
หน่วยกิตของปวชนะครับแต่เขาออกก่อนเนี้ย
อ๋อครับ ครับ
แต่เรามีความเชื่อมั่นว่าโมดูลอาชีพตรงนี้มันจะทำให้เขาสามารถนำไปใช้ในงานได้เลย
อืม
เขาสามารถนำไปประกอบอาชีพได้เลยจากหลักสูตรโมดูลที่เราสร้างขึ้นมาแบบนี้ครับผม
ครับ ครับน่าสนใจนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือยุคใหม่ของอาชีวศึกษาในยุคใหม่ได้ไหมฮะอาจารย์
ได้ครับเพราะว่าเราพยายามปรับตัวกับเทรนด์ที่มันเปลี่ยนไปด้วยนะครับ
ใช่ฮะ เอาละเอาเป็นว่าถ้าใครสนใจเนี่ยจะต้องเตรียมเนื้อเตรียมตัวยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ก็ตอนนี้ก็อาจจะยังไม่ทราบว่าที่ไหนจะเปิดนะครับแต่ว่าเราคิดว่าคง ปีการศึกษา 2566 นะครับก็คือเทอมปีหน้าเทอมหน้าเนี่ย
ปีหน้า ครับ
จะต้องมีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์แล้วว่า
อืม
มันมีหลักสูตรใด แล้วก็ร่วมมือกับบริษัทไหนเงี้ยเพื่อที่จะให้น้องๆม.3 เนี่ย
ครับ
ได้มาสมัครนะครับ
อืมครับเอาละน่าสนใจเดี๋ยวโอกาสหน้ารบกวนใหม่นะครับมีความคืบหน้าไงคุยกันใหม่ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับขอบพระคุณนะครับ
ครับผม ครับครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์นิตินาชิตนะครับผู้อำนวยการสำนักมาตรฐานการอาชีวศึกษาและวิชาชีพสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะครับคุณผู้ฟังครับนี่เป็นช่วงเล่าเรียงผมไปเฉลยคำถามนะครับ วันนี้ถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินได้ออกสินเชื่อ ส่วนบุคคลธนาคารออมสินซึ่ง มีวงเงินในการขอสินเชื่อได้ไม่เกิน10เท่าของรายได้หรือว่าไม่เกินท่านละรายละ 500,000 บาทเนี่ยนะครับคำถามคือสามารถสมัคร สินเชื่อดังกล่าวผ่านทางแอปพลิเคชันของธนาคารออมสินได้แล้วนะครับคำถามคือแอปพลิเคชันนี้ชื่ออะไรคำตอบคือ MyMo นะครับสะกด MYMO เป็นภาษาอังกฤษนะครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันพรุ่งนี้ครับกลับมาบอกกล่าวกันเช่นเคยวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ